เพื่อน สงสัยใช่ไหมคะว่าหมาเยอะแยะขนาดนี้ตั้งยี่สิบตัวเนี่ยมันกินอะไรกันคะ แล้วมันกินเดือนละเท่าไหร่เนี่ยใช่ไหมเราจะพาไปดูนะคะแหล่งซื้ออาหารสัตว์ที่ราคาถูกมากนะคะแทบจะเรียกว่าเหยียบราคาส่งเลยก็ได้นะคะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองค่ะ ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไปตรงนี้ก็ถึงแล้วค่ะ นี่ก็คือสนามหลวงสองนั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงเคยมากันใช่ไหมคะ อยู่แถวเลียบคลองทวีวัฒนานะคะ ใกล้ๆค่ะมีสินค้ามากมายให้เลือกนะคะเปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะส่วนตลาดต้นไม้ก็จะมีเพิ่มวันจันทร์อังคารด้วยนะคะมาเที่ยวกันวันเสาร์นะคะรถก็เลยเยอะมากนิดนึงนะคะหาที่จอดรถยากหน่อยนะคะ นี่ขนาดเย็นแล้วนะคะเนี่ยคนยังไม่มีซาเลยนะคะยังเต็มอยู่ แต่ว่าก็เริ่มทยอยกลับแล้วค่ะถ้ามาช้าถ้ามาเร็วกว่านี้มาวันหน่อย จะหาที่จอดรถยากมากนะคะ ประมาณเนี้ยกำลังดีค่ะยังมีหลงๆไว้ให้เราจอดได้บ้างนะคะเพราะว่าเราต้องขึ้นอาหารหมาเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าคนที่แบบว่าจะมาเดินเล่นนะคะควรจะมาตั้งแต่เช้านะคะเพราะว่า วันหนึ่งคุณก็เดินไม่หมดอะค่ะมันกว้างมากเลยนะคะมีของ หลายอย่างมาก ก็ต้องมาเร็วหน่อยเพราะต้องใช้เวลาเดินนานนะคะกว่าจะดูกว่าจะเลือก รถเยอะมากนี่ขนาดโควิดปีนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะ จะบอกว่าระบาดมากกว่าปีที่แล้วใช่ไหม แต่คนเนี่ยเยอะมากปีที่แล้วนะคะไม่มีร้านเปิดเลยค่ะนอกจากร้านอาหารสัตว์กับร้านที่อยู่ข้างถนนเล็กๆน้อยๆพวกร้านปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีคนเดินเลยอะค่ะแทบจะหารถไม่ได้เลยอะแต่ดูปีนี้ดิ งงมากเลยอะ คือแบบไม่มีวันไหนที่ไม่มีคนอะเหตุการณ์ปกติเหมือนกับไม่มีโควิด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือคนปรับตัวกันได้แล้วอะ เห็นไหมทุกคนใส่แมสกันแล้วก็ดูแลตัวเองกันนะคะ ก็ดีอะค่ะ มันก็ทำให้เศรษฐกิจไม่ต้อง อยู่เฉยๆเนาะให้เงินทองหมุนเวียนเนาะ โอเคแหละได้ที่จอดรถแล้วค่ะแค่นี้นะแค่นี้ก่อนนะ เนี่ยค่ะเนี่ยร้านร้านอาหารร้านเนี้ยนะคะที่เราซื้อประจำซื้อราคาราคาถูกอะค่ะถ้าเทียบแล้วนะคะแต่ร้านที่นี่มีเยอะค่ะมีให้เลือกหลายร้านนะคะถ้าหากว่า ดูร้านอื่นก็ดูได้ค่ะก็ลองเทียบดูนะคะแต่ร้านนี้มีของให้เลือกเยอะอยู่ แล้วก็ราคาก็พิเศษด้วยค่ะ อืม น้องคะเอาโมโนสองกระสอบค่ะยี่สิบโล
จากการขายส่ง มีทั้งโบด็อกแล้วก็โอเล่แล้วก็ปาร์ตี้
เอายี่ห้อที่แบบว่าดีๆให้หน่อย ที่น้องที่น้องคิดว่ามันมีวิตามินเยอะหน่อยอ่ะสำหรับหมาโต
กันหมดเลย
อ๋องั้นน้องหยิบมาสองกระสอบแล้วกันเอาไม่ต้องซ้ำกัน ค่ะ
อะไรก็ได้นะ
ได้
หรือไม่ ข้อที่สี่ ความไม่ปลอดภัยเรื่องการ แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือ ได้ ก็ ตาย ผู้ดำรงธรรม จึงขอเชิญท่านไปพบคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง